ไม่ต้องมายุ่งกับพวกมัน
เออ
กล้าอยู่ก็จะลองค่อยไปค่อยๆอืม
ไอ้ข้างหลังมันยังวิ่งของมันดีๆไอ้นี่
สายนี้ตลอด
แล้วมันกี่โมงทำไมแกมยงมันไม่จอด
ไอ้นี่ตลอดนะสายนี้มันจี้ตูด
เนอะปกติแกมยงจอดนะตอนเช้าอ่ะ
อืมอันนี้สงสัยมันไอ้นี่หรือเปล่ามันออกต้าหรือเปล่า
โอ้ยหนุนดูเขาเก็บหญ้าหมดแล้วหนู
อืม
ฟาง
นี่ไง
มาดูเด้อพี่น้องสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่าน มาดูม้วนหญ้า อันนี้ก็ไป90
อืม
เชิญค่ะสาธุ
นั่น <chuckles>
เอาสวัสดีค่ะพี่อำไพ อดไม่ได้ด่าโอ้ย ขับผ่านมีแต่ม้วนหญ้าม้วนสวยๆเต็มเลยพี่อำไพ <laughs> กำลังด่า
รถตู้
สวัสดีค่ะพี่อำไพสวัสดีค่ะพี่เสือ คุยกันพอดีรถเขาให้วิ่ง80รถเอมันเป็นรถพ่วงอ่ะมันวิ่งแซงอ่ะเป็นร้อยคราวนี้มันจะผ่านตรงหน้ากล้องใช่ปะล่ะ เออ อันนี้ก็90แล้วเนี่ยดูมันจี้ตูดอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรวันเนี้ย สวัสดีนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะพี่รัตนภาสวัสดีนะคะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆจะเจอเขาม้วนกองฟางเต็มริมถนนนะคะพี่ๆแต่เมื่อกี้เนี่ยเลยมาละพอดี พวกพี่ๆยังไม่ได้เข้ามาเลยเพิ่งขึ้นเพราะว่ามัว ดุ
รถตู้
ดุรถไอ้ดุรถพ่วง
บรรทุกมันจี้ตูด
รถพ่วงมันจี้ตูดไม่พอมันแซงอีกต่างหาก สวัสดีค่ะพี่ๆพี่ๆรู้ข่าวยังทหารเขมรไอ้ทหารไทยโดนน่ะกับระเบิดอ่ะเห็นน้องนิวขึ้นอยู่เลยก็ดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ
มันฟาด
ดูเนาะ ดูนิสัยสันดานเขมรน่ะดูมันทำแล้วบอกแล้วคนไทยเข้าใจว่าเป็นกับระเบิดเก่าเหรอหรือเขมรบอกเชื่อมันเหรอน่ะ ตอนนั้นก็ยังไปค้นเจออยู่ว่ามันเอากับระเบิดเก่ามาฝังไว้เพื่อที่จะเป็นอย่างทางที่เคยลาดตระเวนอยู่ทุกวันใช่ไหม เออเขาก็ไม่เคยเจอแต่วันนั้นเขาไปเจอเมื่อ2อาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งเลยดูอะนะตั้งแต่เริ่มมาจากไอ้คดีพระ เลก็ยังดูอ่ะชายแดนอยู่พระเลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เลก็ดูชายแดนอยู่ คราวนี้ พอมาเหยียบลองถ้าเป็นเขมรนี่มันประนามจนไม่รู้จะประนามไทยยังไงแล้วทำไมไทยยังไปคิดว่า อุ้ยทำไมหมั่นไส้จังเลยประเทศไทยเราเนี่ยเอาละ ขับรถปลอดภัยค่ะ <laughs> ขับรถปลอดภัยสวัสดีอนง เข้ามาแล้วเนี่ย
เออเลยก็ไปทำงานเหมือนกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกท่าน
อืม
ขับรถค่ะพี่อำไพโมโหรถไอ้รถพ่วงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าแดงๆเนี่ยเห็นไหมมันมีรถพ่วงคันใหญ่อยู่ข้างหน้าแดงๆใช่ไหมแล้วก็มีรถเล็กแต่ไอ้คันใหญ่ข้างหน้าที่ว่ามันแซงมาน่ะ
ดูซิ
เออที่ว่ามันแซงมาเนี่ยคือไอ้คันใหญ่ข้างหน้านะ วันนี้อากาศไม่ดีค่ะพี่ๆหนาว
อืม รถอีก เดินจะเลี้ยวนี่
16 องศา
เออ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะ
16 องศาแต่ว่ามีฝน
ฝนรินหน่อย
สวัสดีทักทายกันนะ เอาทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีอนง สวัสดีอนง สบายดีนะน้องๆ <laughs> โมโหรถไอ้พ่วงมันแซงไงก็เลยถ่าย ว่าจะถ่ายกองฟางให้พี่ๆได้เห็นกันสดๆไง เพราะว่าเอาไปลงคลิปช็อตแล้วใช่ไหม ก็เลยถ่ายขึ้นไม่ทัน เพราะว่ามัวแต่ด่าแคมยงกันอยู่สองคน <laughs> เขาให้วิ่งเร็วแค่ 70 อ่ะ มันวิ่งแซงไป 80-90 แล้วมันมีกล้องข้างหน้าน้องนง เสร็จแล้วกล้องอาจจะถ่ายมันหรือมันมาติดเราพอดีอ่ะ จริงๆแล้วกล้องมันฉลาด
ฝนริน
เออ มันขับรถแบบนั่นกันยังเลย สวัสดีค่ะพี่มะขาม สวัสดีนะคะทุกท่าน ไปตลาดจ้ะน้องนงตอนเนี้ย วันนี้ไปตลาดไกลอยู่ข้างทะเลนู้น วันนี้ไปปาวิเย่ เลยห่วงไปอีกจ้ะ เลยโมโหทหารเขมร เอยทหารไทยโดนไอ้นี่แหมก็รู้อยู่หรอกว่ามันเป็นชายแดนอ่ะเนาะแต่ว่า เออถ้าทำไมตอนคนไทยอ่ะ ตอนไปต่อยหน้ามันอ่ะ ที่เลบอกว่าเลจะขึ้นวันนั้นอ่ะ เพราะว่าเลมีเพื่อนเป็นเขมรก็เยอะเขาก็ขึ้นฟีดหน้าเฟซเขาใช่ไหมล่ะเออเลก็จะเห็นไงหน้าเฟซเขาคราวนี้เขาก็ตำหนิคนไทยว่า พวกมึงอ่ะไอ้โจรไอ้พวกขโมยไอ้คนไทยไอ้สยามเป็นโจรมันด่าสารพัดเลยนะ มันเขียนภาษาเขมรเลยก็แปลเอานี่แหละ เลยโมโหเลยว่าจะขึ้นหลายครั้งแล้วเลยก็เออปล่อยเขาด่าไปเถอะเราไม่อยากยุ่งอะไรอย่างเงี้ย เออมึงเป็นโจรมึงใช้นิสัยโจรมึงวิ่งมาต่อยหน้าคนของกูก่อน มึงต้องขึ้นศาลโลก มึงแน่จริง มึงขึ้นศาลโลกนะมันเขียนด่ากันอะแบบเต็มหน้าเฟซเลยแหละ เต็มคอมเมนต์แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อนกี่คนมันขึ้นกันหมดเลยนะ สวัสดีค่ะน้องป๊อป สวัสดีค่ะทูโด สวัสดีค่ะพี่รอน สวัสดีค่ะน้องแป๊ก มาเราไปตลาดนัดด้วยกัน <laughs> จะมีเวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงตลาดแล้วก็จะ มันจะด่าตอนที่ว่าทหารพรานคนแรกที่ไปต่อยหน้ามันนะใช่ไหมเลยก็ไปแปลไง แล้วมันมีคนฝรั่งเศสอ่ะนักข่าวเขาอ่ะ เขียนเป็นฝรั่งเศสเลยก็อ่านได้ไง มันตำหนิมันว่าไอ้สยามไอ้หน้าไอ้อะไรนะไอ้พวกโจรไอ้พวกขี้โกงมึงเอาประเทศกูไปอย่างงู้นอย่างนี้เลก็ไปเขียนตอบด่ากับพวกมันอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะ เออเลก็ไปเขียนตอบด่ากับพวกมันอยู่ข้างล่าง แต่ว่าสู้มันได้ไหมก็มันก็ตอบมาเราก็ตอบกลับเหมือนกันเลยอยู่คนเดียวอ่ะมันจะตายเลยถึงไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ คราวนี้พอมันด่า เราจะว่าไปอ่ะพวกเราก็ ไปต่อยหน้ามันก็หมั่นไส้อ่ะไม่สนับสนุนความรุนแรงหรอกแต่ก็หมั่นไส้อ่ะ แต่ก็อย่างว่าก็ทำให้มัน ตำหนิเราได้แบบ ทักทายกันนะคะพี่ๆเลก็จะอ่านคอมเมนต์มั่งไม่ได้อ่านมั่งเลขอโทษนะก็ขับรถด้วยนี่แหละจ้ะฝนก็ตก เบรกดีเบรกดี อันนี้ พอมันด่าเราอุ้ยมันด่าแล้วมันเอาขึ้นน่ะ ข่าวบ้านมันอ่ะ ทุกวันเลยนะแล้วก็วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบอ่ะเหมือนแบบว่าขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกด่าแล้วด่าอีกประนามแล้วประนามอีกนะ คนไทยเราขึ้นแค่ไม่กี่วัน คือเราก็ติเตือนกันอะไรกันก็คือจบใช่ไหมเหมือนพวกมันมาทำเราอ่ะเราก็เอาขึ้นไม่กี่วันแต่เขมรไม่นะ มัน เปิดขึ้นมานี่มันอยู่หน้าฟีดเลยนะที่ข่าวเรื่องที่ว่า ทหารเราไปต่อยหน้าทหารมันอะ แต่พอข่าวพวกมันนะอุ้ย เป็นการเยินยอสรรเสริญใช่ไหมคราวนี้พอจบจากตรงนั้นมาก็มาเป็น ผู้หญิงที่มาด่านั่นใช่ไหม ผู้หญิงที่มาด่าก็อุ้ยขึ้นยกยอปอปั้นกันแบบ สุดฤทธิ์สุดเดชนั่นแหละ แต่ก็เป็นอย่างที่ข่าวเราบอกจริงๆนั่นแหละ เลยเข้าไปสู้รบกับพวกเขมรอยู่ใน อยากจะแชร์มาจังเลยอะแต่ว่ามันแชร์มาในหน้า YouTube ไม่ได้ เลอยู่ในเฟซไงแต่ว่าเลไปแอบดูเขาเฉยๆหรอกเพราะว่าไอ้ชื่อตั้งเลเป็นชื่อเฟซมันเป็นอยู่ที่ฝรั่งเศสไงเลก็ไม่ได้โดนปิดกั้นไง <laughs> แต่ว่าก็ไปเขียนภาษาฝรั่งเศสนี่แหละด่าเขาอะ ก็เลยเหมือนได้ เห็นอะไรแล้วบางทีมันก็หมั่นไส้นะมันโมโหอะ เอาแล้วอันนี้ทหารไทยอ่ะโดนกับระเบิดขาขาดคนหนึ่งนะเลยดูข่าวเมื่อเช้าอ่ะ ตอนเลยตื่นมาเนี่ย สองคนบาดไอ้สองคนเจ็บหน้าอกใช่ไหม เอาคันนี้เราไปหรือเขาไป
อืม
มันสีแดง
อืมเมื่อวานโทรหาต้อมมันไม่ได้รับสายมันก็เลยเขียน
มันห่วงต้นขี้เหล็กกับเห็น <laughs> มันห่วงต้นขี้เหล็กใช่ค่ะพี่มะขาม เอาไปปลูกใหม่อีกสักต้นรู้นะขุด ขุดต้นใหญ่ๆไปตั้งไว้อีกสักต้นดิ โปรดทราบพี่อำไพพี่มะขามอย่าลืมตามไปดูแลพี่ Rerai กันด้วยนะไปคอมเมนต์ทะเลาะข้ามชาติ พี่มะขามกับพี่อำไพก็ไม่มีเฟซพี่ ไม่มีไม่มีมีคุณใหม่นะมีอ่ะ ไม่แต่ว่ามันเป็นอีกเฟซหนึ่งไม่ใช่เฟซไล่ไม่ไก่แก้วเพราะว่าไล่ไม่ไก่แก้วพี่เป็นเกษตรแต่ว่าลืมรหัสเข้าตั้งแต่กลับเมืองไทยไปแล้วก็ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ก็ไม่ได้เล่นเฟซนั้นเลยมันมีเฟซหนึ่งพี่จะชอบไปแอบดู แล้วพี่ก็จะไปทะเลาะก็ จนน่ะ เหมือนพี่เข้าไปคอมเมนต์น่ะแล้วคนเขมรที่อยู่ที่นี่แม้กระทั่งพระที่พี่ไปทะเลาะกับพระมาน้องแป๊ก ทางฝั่งเขมรเขาบอกว่าเพราะว่าพี่ก็เป็นคนที่แบบว่าไปทำบุญอยู่ที่วัดเขมรพากลุ่มคนไทยไปนะเวลาสงกรานต์พี่ไปทำโรงทานไปทำอะไรนะอยู่ที่วัดอ่ะ จนเขาบอกว่าเอ้า Rerai มันเกลียดเขมรจะกะมันจะเข้าวัดไหมเข้าพรรษาก็ยังไม่ได้ไปหรอกไม่ได้พาเพื่อนพ้องพี่น้อง คนไทยที่อยู่ที่เนี่ยไปกันแล้วมันมีเรื่องอย่างนี้เราก็ไม่อยาก ฝืนกฎธรรมชาติเนาะ <laughs> พอละสตองเพราะว่าเราทะเลาะกันอยู่แม้จะชวนกันไปทำบุญวัดเขมรบางคนก็ทำใจได้อย่างเราเราทำใจได้เพราะว่าเรารู้ว่าวัดอยู่ที่เนี่ยเขาก็ต้องการทนุบำรุงวัดอยู่ที่นี่ใช่ไหม บำรุงศาสนาแล้วก็อีกอย่างพระท่านก็แซ่บเยอะท่านปฏิบัติดีอยู่ไม่ได้เป็นพระชอบ พระชอบ <laughs> พระชอบหอยสด <laughs> ไม่ได้เหมือนกันไงเออไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าทำบุญแบบชนิดแบบว่าเอาเงินไปเหมือนอยู่ในสมาคมสงเคราะห์เมื่อก่อนนะไม่ไปไม่ทำแต่ว่าไปใส่ซองแบบทนุบำรุงวัดอยู่เนี่ยไปปกติเหมือนเดิม แต่ว่านานๆจะไปทีหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าชวนเพื่อนคนไทยไปหรอก แล้วเอาเล่าต่อแล้วอีตอนที่ว่า เขมรน่ะ ผู้หญิงอ่ะที่มาด่าอู้ยยกยอปอปั้นกันนะ ยกยอปอปั้นกันแล้วก็บอกว่าดีมากที่กล้าทำอย่างงู้นอย่างนี้มันยุแยงกันมา ข่าวไทยก็พูดอยู่แต่ว่าเรียรู้ลึก อีกมันยุแยงกันมามันส่งกันมาแล้วคนที่มาน่ะไม่ใช่แบบเป็นคนอย่างเราอ่ะก็เป็นอย่างที่ข่าวเราพูดนั่นแหละ เป็นเชื้อพระวงศ์นั่นแหละ เขาก็ไม่ใช่ว่าคน อะไรนะคนชาวบ้านปกตินะชาวบ้านปกติไหนจะแต่งตัวดีจะหวีผมเรียบเนียนขึ้นไปยืนชี้หน้าด่าทหารขนาดนั้นน่ะชาวบ้านปกติจริงๆอ่ะ ก็คิดเหมือนว่าชาวบ้านเราอ่ะยังมีดูราศีสีสันกล้าที่จะออกมาพูดมาด่าได้อยู่แล้วแต่ว่าคิดดูคนเขมรเขาจะกล้าเหรอถ้าชาวบ้านปกติอ่ะ มันไม่เขาไม่กล้ากันหรอก ไอ้คนที่มาก็ไอ้พวกที่ว่าหัวรุนแรงแล้วก็อยู่ระดับแบบ ติดฟีดบ้านเขาเหมือนกันนั่นแหละระดับ top model นั่นแหละ เขาถึงกล้ามาน่ะ แล้วคิดว่าทหารไม่เห็นด้วยเหรอเห็นด้วย ยกยอปอปั้นเขียนนิยมชมเชยกันมากเลยเลก็บอกว่าโอ๊ยเอาผมโอ๊ยเลก็ไปเขียนด่ามันนะเลยพี่ก็ เขามาฝรั่งเศสเราก็ไปฝรั่งเศสนี่แหละ บางทีก็ไทยมั่งแต่ว่าไม่กล้าเขียนไทยไงเขียนฝรั่งเศสเพราะว่าเฟซนั้นนะมันจะเป็นชื่อฝรั่งเศสอ่ะ พี่เข้าไปอ่ะ แล้วมันเป็นที่อยู่ที่นี่ไงมันพี่ก็ไม่โดนปิดกั้นพี่ทะลุหมดแหละพี่เข้าไปอ่ะ ได้หมดแหละ แต่ว่า แล้วรู้ไหมพระองค์ที่ว่าด่าเราอ่ะพระสุเหรอ ด่าให้ใครให้คนเขมรยิงสุรินทร์อ่ะ โอ้โหไปอยู่ที่นู่นนะ ถ่ายรูปคู่กับพระองค์ที่ด่ากับพี่อะน้องแป๊ก โพสต์ลงเฟซ อุ้ยเห็นแล้วหมั่นไส้พี่อะไปยก ไปกดรูปเท้าวางไว้บนเดินไปสองไลค์ก็บอกว่ามันหัวรุนแรงจริงได้ Rerai อ่ะไม่ได้รุนแรงหรอกแต่หมั่นไส้ เนี่ยลองคิดดูทหารไทยอ่ะโดนสามโดนกับระเบิดอ่ะลองถ้าเป็น ทหารเขมรโดนโอ้ยป่านนี้มันขึ้นฟีดหน้าทั่วโลกไปแล้วมั้งมันช่วยกันกระจายข่าวอ่ะเพราะเขมรอย่าว่าเขาไม่เก่งนะเขาเก่งนะ ยิ่งเรื่องคอมพิวเตอร์เขาส่งถึงกันแบบว่าอย่างออนไลน์อย่างเงี้ยเล่นโซเชียลเนี่ยเขาส่งกันแป๊บเดียว รุ่นเขมรอพยพอ่ะคิดดู คนที่แบบว่าไม่ชอบในระบบฮุนเซนก็มีเยอะคนที่ยังชอบยังถูกใจก็มีเยอะ เขาส่งเฟซหากันแป๊บเดียวส่งข่าวถึงกันน่ะเขาจะช่วยกันแบบ โจมตีประเทศไทยเนี่ยเขาช่วยกันมากอยู่ฝรั่งเศสกี่ตระกูลล่ะ ไปอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษแต่มันอยู่มีอยู่ทั่วโลกนะคนเขมรนะ แต่ละครอบครัวไปอยู่นะพูดเราเจอทีนึงมีแต่คนระดับรุ่น8 90 7 80นะ เนี่ยอยู่เนี้ยเวลาไปวัดทีอ่ะ เรายังบอกว่าเขามาอยู่กันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ละคนมีแต่รุ่นแบบ90 up เลยนะที่ไปวัดอ่ะคนเขมรที่ไปวัดอยู่ที่เนี่ย90 up เลยนะ คนไทยเรามายังอยู่เต็มที่60กว่า อายุอ่ะ แต่นี่มีแต่คนยังบอกว่าตายเขาไปเอาคนแก่จากไหนมาวัด <laughs> ทีแรกเราไปเจอเนาะเราไม่เคยเห็น เลยบอกว่าเอาทำไมคนทางไทยทำไมเงียบจังค้นหาข่าวอยู่นะเมื่อเช้าไม่ได้อ่านนะพี่ทักทายกันแล้วตอบแทนเลยด้วยเด้อ เพราะว่าเลยดูถนน เสียงไอ้นี่ก็ดัง
ป้าวันนี้ เมื่อวาน
หมานหมานหมาน
ไม่เมฆ
<chuckles> หมานดูหมอกเด้อพี่น้อง
บอก
เมื่อกี้ไม่มีหมอกเห็นไหมขับมาเรื่อยๆก็มีหมอก
เขตนี้เป็นยังไง
จ้าน้องแป๊ะเดี๋ยวพี่ก็จะไปทานเหมือนกันเอาเหรอเอานะทักทายกันนะคะพี่ๆมัวแต่เอาอีกแล้วไอ้พวกเพื่อนๆผมมัวพิมพ์คอมเมนต์มันพากันขโมยลูกชิ้นเอา <laughs> ทักทายกันนะคะ กินข้าวกลางวันกันแล้วแต่ที่นี่ยังไม่กินเลย ที่นี่เพิ่งจะเช้าค่ะ อยู่ที่นี่เพิ่งจะ6 โมง 6:57 ตอนเนี้ยนะ แต่ก็เลยก็อีกประมาณ20 นาทีถึงจะถึงที่ตลาด เพราะตลาดที่นี่เขาจะเปิดประมาณ7:30 8 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อากาศอย่างนี้ก็ ไม่รู้ พี่ๆดูอากาศนะคะ ลดลงมาเรื่อยค่ะขับมาเมื่อกี้นี้ อยู่อีกด้านหนึ่งน่ะก็คือ อยู่ที่16 องศาพอขับมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่11 องศานะเนี่ย
เออ เมื่อกี้ยังไม่ มี
เมื่อกี้ไม่มีหมอกนะพี่ๆตอนนี้มีหมอกลงเขา ขึ้นเขาลงเขาลงห้วย แล้วก็จะเข้าเมืองอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นคนเขมรโดนนะป่านนี้ไอ้ฮุนเซนมันด่าโพสต์ด่าโพสต์ประจานจนทั่วโลกรู้มันแจ้งไปถึงศาลโลกไปแล้วมั้งว่าทะเลาะขนาดของมันตายคนหนึ่ง จากแรงปะทะยิงกันตายเองหรือเปล่าก็ไม่รู้มันยังโทษประเทศไทยไปรังแกมันอันนี้มันวางกับดักบอกว่ากับดักระเบิดเก่าเชื่อมันเหรอ เขาเดินมากันกี่ปีกี่ชาติทำไมเขาไม่โดนน่ะเขาจะมาโดนอะไรกันตอนเนี้ย เชื่อมันเหรอ แล้วรัฐบาลก็ไม่พูดไม่อะไรเหรอถ้าแม่ทัพภาคที่สองก็ รอรัฐบาลสั่งรออุ้ยก็ชื่นชอบท่านอยู่นะท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อ่ะ ได้ใจเย็นมากแต่ อย่าเอาไปไว้เลยนะแนวหน้าเนี่ยอดไม่ได้หรอกจะสั่งยิงก่อนเลยเนี่ยเลอะเลอยู่ไม่ได้หรอกแนวหน้า โมโหแทนไง เรื่องชายแดนก็พอโมพระกับโมโหพอพระเหมือนกันแหละ <chuckles> แต่ว่า เลดูนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะเราเป็นชาวพุทธอะ เรื่องพระนะ เลก็ยังปฏิ มันก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าเรา มีคำสอนมาไว้ดีแล้วมันอยู่ที่ว่า มันเป็นพุทธเนื้องอกพวกนั้นน่ะ มันคิดไม่ดีปฏิบัติไม่ดี มันก็โดน สังคมลงโทษโดนบาปกรรมตามมันนั่นแหละ มันถึงได้เจอ อะไรอะ เจอวิบากกรรมของพวกมันอย่างสะสมเหมือนกันแหละ พวกโล้นๆทั้งหลายอะด่า <laughs> พวกโล้นๆนี่แหละ ด่าฮอดพระเนี่ยมันจะดีเออสวัสดีค่ะพี่บัมแต่เลอะรู้มาเลหัวเราะ เลหัวเราะตอนกรรชัยเวลาเขาออกโหนกระแสแล้วเขาอ่านไอ้ ที่ โล้นประสิทธิ์อะโล้นประสิทธิ์ใช่ไหม ที่ว่าเอาไฟฉายตีหัวอะ โล้นประสิทธิ์เรียกโล้นนี่แหละโล้นประสิทธิ์ <laughs> เอาไฟฉายตีหัว แล้วก็อีกอันนึงอะไรอ่ะ เจ้าอาวาสวัด พิจิตรเหรอหรือว่าพิษณุโลกเนาะเดี๋ยวพูดผิด เลก็เห็นแบบเขาอ่านคอมเมนต์อะเลชอบไปฟังดูนะ ชอบตอนที่ว่าแบบ อ่านคอมเมนต์แล้วแบบว่าเหมือน หยิกอะไรอะ เหมือนด่าไปในตัว แล้วก็แบบทำให้มันแบบคนมีอารมณ์ร่วมที่แบบ หมั่นไส้แทนอะอย่าง กรรชัยแล้วก็คุณพุทธอะ ไปดู เลดูแล้วเลก็ ชอบอะดูย้อนไปย้อนมาไม่ได้ย้อนเรื่องข่าวพระนะย้อนคุณกรรชัย <laughs> ย้อนกรรชัย อ่านคำที่เขาเขียนภาษาหวานใส่กันอะ ความรักอะเด็กวัยรุ่นกำลังรักกันนะเนาะ แล้วก็พูดเหมือนกันอ่านแล้วได้ใจอะ เหมือนอ่านไปด้วยด่าไปด้วยทั้งจิกทั้ง ขยุมมาก <laughs> โล้นทั้งหลายแหล่โล้นทั้งหลายแหล่ทักทายกันนะคะพี่ๆเพราะว่า เล็กขับรถเลยอ่านไม่ได้ ปล่อยยุงไปก่อนนะพี่มันขึ้นไปดู ตาม้าตาเรือเอาเหรออะไรเนาะถึงไหนกันเนาะสวัสดีค่ะพี่เสือพี่หม่ำบอกนะชบาแก้วอ๋อสวัสดีค่ะพี่บุตร เบาๆกันเถอะพี่หม่ำเอาเหรอคุยอะไรกันเนาะนี่ไม่ได้ย้อนดู เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เลหน่อยนะคะคนละไลค์นะคะสวัสดีนะคะชบาแก้วไลค์ที่17ขอบคุณมากนะคะพี่ก็ไม่ได้เข้าไปชบาแก้วสักทีเลยทำงาน4วันก็จะมีเวลาไม่ค่อยเยอะ กอล์ฟผู้ชนะ11ทิศ <laughs> กอล์ฟผู้ชนะ11ทิศโอ้ยพี่สาวฉันนี่ทำไมยัง สมองเร็วจังเลยนะพี่อภัย <laughs> ก๊อฟชนะ 11 ทิศ เออ สุดยอดเลยคำนี้พี่อำไพ คิดได้นะเนี่ย เก่งมากเลยพี่อำไพ บราโว่เลยนะเนี่ย เก่งขึ้นต้นมะทุเรียนไม่พอเก่งขึ้นต้นไหนมังคุด ทุกอย่างเก่งหมดโอ้ยยังเก่งหาคำ <laughs> ก๊อฟชนะ11ทิศใช่ไหม เอาไปดองได้ไหมพี่ เอาไปดองเป็นอะไรอะ เป็นเสือเหรอโอ้ยพวกนี้พญานาค <laughs> พญานาค11ตัวเหรอเอาไปดองพญาหัวพญานาคนะพวกเนี้ย11ทิศเลยเหรอที่เป็นแบบมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันอะ11ทิศเลยเหรอพี่ เลยนึกว่าเก้านะเลยไม่ค่อยตามแบบเลยฟังแล้วเลยเบื่อหู ไม่อยากจะฟัง เพราะว่ามีหลาย ๆ องค์ที่เราแบบนับถือจริง ๆ แล้วอะเรานับถือพระเป็นองค์ๆมันก็ไม่ดีอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันทำให้เราผิดหวัง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ยังดีนะ ยังไม่ถึงองค์ที่แบบว่าสุดๆหัวใจจริง ๆอะ ถ้าระดับนู้นนะโอ้โหคงจะแบบน้ำตาไหลเลยอะอันนี้ยังเป็นว่าไปแล้วก็ไม่ได้นับถือ หรือว่าไม่ได้แบบว่าไปเคยกราบไหว้หรอกแต่ว่าบางทีเราชอบไงเราชอบในการที่ท่านสอนอะแต่สุดท้ายก็นี่แหละ หลวงพ่อไฟฉายตีหัวนี่แหละ ที่ผิดหวัง <laughs> นอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่